เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เยียวยาเร็วขึ้นคนละครึ่งเฟสสี่ ยี่สิบเจ็ด ล้านคนรับสิทธิ์ทันที คลังจ่อแจกเงินทั่วประเทศ สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ มาพบกันในวันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และเช่นเคยค่ะ ทางช่องมาอัปเดตข้อมูลข่าวสาร มาแจ้งข่าวสาร สิทธิประโยชน์ต่างๆ การเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาล ซึ่งข่าวสารในวันนี้นะคะ จะเป็นข่าวดีของพ่อแม่พี่น้องกลุ่มไหน เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดข่าวสารพร้อมๆกันค่ะ แต่ก่อนไปรับฟังข่าวสารดีๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนสำหรับคลิปข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวันด้วยนะคะ ข่าวดีมาแล้วค่ะ พ่อแม่พี่น้องมาตรการเยียวยาอาจจะขยับมาให้เร็วขึ้น เพื่อช่วยเหลือเยียวยาพี่น้องประชาชนในการกระตุ้นเศรษฐกิจและลดค่าครองชีพ และสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายเก่า เตรียมเฮทั่วประเทศได้เลยค่ะ คนจนกลุ่มเปราะบาง กระทรวงการคลังจ่อจ่ายเงิน เตรียมความพร้อมจ่ายเข้าไปและเติมเข้าไปในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รวมไปถึงกลุ่มเปราะบางที่อยู่ในกลุ่มผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ ท่านจะได้รับสิทธิ์ด้วยอัตโนมัติ หลังจากที่เราเกาะติดในส่วนของโครงการคนละครึ่งเฟสสี่และมาตรการช่วยเหลือสำหรับกลุ่มที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ พ่อแม่พี่น้องหลายท่านก็รอลุ้นนะคะ ว่าจากมาตรการต่างๆ ทางรัฐบาลจะเยียวยาพ่อแม่พี่น้องประชาชนแบบไหนจากสถานการณ์ของโรคระบาดโควิด สิบเก้า ซึ่งล่าสุดมาตรการในการช่วยเหลือกระตุ้นเศรษฐกิจของทางรัฐบาล ก็ได้รับคำยืนยันจากทางกระทรวงการคลังนะคะ ซึ่งการลงทะเบียนคนละครึ่งเฟสสี่อาจจะมีเร็วขึ้น โดยผู้ที่ได้รับสิทธิ์ของคนละครึ่งเฟสสามทั้งหมด ยี่สิบเจ็ดจุดเก้าแปด ล้านคน ไม่ต้องลงทะเบียน แต่ท่านสามารถกดยืนยันรับสิทธิ์ในแอปพลิเคชันเป๋าตังได้เลยค่ะและในส่วนของเรื่องวงเงินต้องรอมติทางครม.อีกทีในการสรุป และทางกระทรวงการคลังเตรียมนำเข้าครม.เร็วๆนี้ เพื่อช่วยเหลือเยียวยาพี่น้องประชาชน กระตุ้นเศรษฐกิจ ซึ่งล่าสุดนะคะ แหล่งข่าวจากกระทรวงการคลัง นายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังออกมาเปิดเผยว่า กระทรวงการคลังมีช่องว่างทางการคลังเพียงพอสำหรับการดูแลเศรษฐกิจตามความเหมาะสมแต่คงไม่กลับไปใช้เงินกู้เพื่อออกมาตรการกระตุ้นการบริโภคมากๆ หรือว่าแจกเงินเยียวยานานๆ เนื่องจากเชื่อว่าการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า รอบใหม่นี้นะคะ จะไม่สร้างความเสียหายกับเศรษฐกิจรุนแรงเหมือนที่ผ่านมา จึงไม่มีการกระทบในส่วนของประมาณการทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ค่ะ ส่วนนายพรชัยจิรเวชผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังก็ออกมาระบุว่าอยู่ระหว่างการศึกษาความเป็นไปได้ในการขยับระยะเวลาในการดำเนินการคนละครึ่งเฟสสี่ให้เร็วขึ้นจากเดิมกำหนดไว้ที่ หนึ่ง มีนาคมถึงเมษายนเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในการลดค่าครองชีพของพี่น้องประชาชนแต่อาจจะเลื่อนมาให้เร็วขึ้นอาจจะเร็วสุดได้ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ค่ะแต่จะเป็นวันที่เท่าไหร่ต้องรอสรุปในการเข้าประชุมครม.อีกครั้งทั้งนี้ยังกล่าวอีกนะคะว่าทางธนาคารกรุงไทยขอเวลาปรับปรุงระบบพร้อมทั้งเคลียร์ฐานข้อมูลในส่วนของวงเงินที่คงเหลือถึงจะสามารถดำเนินการเปิดระบบให้ยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังได้และในส่วนของคนที่ไม่เคยลงทะเบียนก็สามารถลงทะเบียนใหม่ได้เลยนะคะหากมีการกำหนดวันและเวลาที่ชัดเจนทางช่องจะรีบมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับทราบทันทีเลยค่ะในส่วนของเรื่องวงเงินคนละครึ่งอาจจะยังไม่มีการสรุปวงเงินออกมาต้องรอการประชุมทางครม.อีกทีนะคะและในส่วนของการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นี้ยังไม่ผ่านการพิจารณาทางคณะรัฐมนตรีซึ่งหมายความว่าต้องรอความเห็นชอบจากทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจึงจะสามารถดำเนินการในส่วนของโครงการนี้ได้ค่ะและนี่คือข้อมูลข่าวสารทั้งหมดที่ทางช่องนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะหากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆในทุกๆวันสำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ